ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วย วันนี้เราอยู่กับช่องภูผาบี้นะทุกคน หรือภูผีบ้านะทุกคนได้แล้วทุกคนวันนี้เราจะมา สอนนะทุกคนทำ skin นะทุกคนเห็นหรือเปล่านี่ skin เลยนะทุกคนนี่ ไม่เป็น skin นะทุกคนเราสามารถทำเองได้แบบฟรีๆนะสำหรับ tlancher หรือ Minecraft ธรรมดาก็ ทำได้หรือเปล่า น่าจะทำได้นะทุกคน โอเคนะทุกคนก่อนอื่นเลยนะทุกคนออกก่อน แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาใน Google Chrome นะทุกคนแล้วก็ เข้าไปใน คำว่า nova Skin นะ nova Skin เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะทุกคนแล้วก็กดเข้าไปอันแรกเลยนะทุกคนให้มันมีหน้าตาแบบนี้เลยนะทุกคน นี่คืออันที่ภูสร้างขึ้นมาเองเลยนะทุกคน ต่อไปเราจะต้องไปทำเองนะ เราสามารถเอาของเรามาทำก็ได้นะทุกคน เราจะ troll นะทุกคน เราจะเขียนคำว่า troll หา หาสิ เอาใหม่นะทุกคน นี่นะทุกคน ทุกคนสามารถเอามันเป็นแบบอย่างได้นะทุกคน เราอาจจะ เอาอันนี้นะทุกคน แล้วก็เราก็เอามาสร้างเองได้เลยนะทุกคน เราสามารถเอานี่ได้เลยนะทุกคน หรือเราจะไม่ต้องปรับแต่งก็ได้นะทุกคน เอาตามเลยก็ได้นะทุกคน เราจะลองใช้แบบ เราจะลองมาวาดกันเลยนะทุกคน สมมติว่าเราเปลี่ยนอยากเปลี่ยนสักนิดนึง แป๊บหนึ่งนะทุกคน เราจะเอาชีเปลือยก็ได้นะทุกคน นี่นะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมันจะติด ติดเหลืองนะ เราต้องรีบ ระบายนะ เราสามารถทำแบบไหนก็ได้ตามใจชอบนะทุกคน นี่เลยนะทุกคน เราสามารถทำแบบเป็นเทเลทับบี้ก็ได้นะทุกคน เราแค่ทำนะทุกคน นี่เลยนะทุกคน เราสามารถตกแต่งได้นะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ตกแต่งเยอะเลยนะทุกคน โอ้ยตูด รีบระบายซะ นี่ ว้าว นี่นะทุกคน หล่อเท่เลยนะทุกคน เป็นยังไง นี่นะประมาณนี้เลยนะทุกคน เราสามารถทำแบบนี้ได้ แต่งยังไงก็ได้เลยนะทุกคน เราสามารถทำเป็นของช่องตัวเองได้นะทุกคน หรือใครไม่ได้ทำช่องก็ทำไปเถอะ ทำแบบไหนก็ได้นะ นี่นะทุกคนพอได้แบบนี้ปุ๊บเรา จะทำเสร็จแล้วให้เรากดคำว่า save นะทุกคน กดคำว่า save แล้วก็เขียนชื่อไปนะ เขียนชื่อมั่วๆนะ แล้วก็อะไรไม่รู้นะ กด save ไปนะทุกคน แต่ถ้าจำชื่อให้ได้เลยนะทุกคน save นะ แล้วเพิ่งกดปิดนะทุกคน ไล่เรากดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะทุกคน ดาวน์โหลด ใช่ พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะทุกคน ให้เราเข้ามาใน tlancher เลยนะ อืม tlancher นะ ปิดไปนะทุกคน แล้วก็เข้ามาในตรงบัญชี Account เรานะทุกคน เราต้องล็อกอินหรือว่า sign up ของ Account เราให้เรามี Account นะ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยทุกคน นี่ แล้วก็ทุกคนเห็นแบบนี้นะทุกคน เราให้เรากดไปที่คำว่า upload skin นะ แล้วก็ กดคำเอ่อกดไฟล์ที่เราเอามานะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่เป็นไง ตอนนี้ก็จะได้ตัวละครของเรามานะทุกคน พอได้ใช่ไหมทุกคน เราก็เข้าไปใน เกมเลยนะทุกคน แต่ว่าให้มันเปลี่ยนเป็น Opti เอ้ยไม่ใช่ Optifine ให้มันเปลี่ยนเป็น Latest Release หรือว่าเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด ธรรมดานะทุกคน เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มันเหมือนทำไม่ได้นะ ของภูทำไม่ได้ แต่ว่าของคนอื่นจะทำได้ไหมไม่รู้นะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากจะสร้างนะทุกคน เราสามารถกดไปที่คำว่า ดาวน์โหลด skin ได้นะ แล้วก็มาเลือกหากันได้เลยนะทุกคน นี่นะ ก็กดดาวน์โหลดนะทุกคน แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ กดไปที่ Account เรา แล้วก็กดอัปโหลด skin เลยนะทุกคน เราสามารถหาได้เลยนะทุกคน โอเค เราจะเข้าไปในเกมกันเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคน พอเข้าไปแล้วไม่ต้องไปกดอะไรนะทุกคน กดเข้าไปในเกมเลยนะทุกคน เข้าไปเลยนะทุกคน โอ้ยเกมเด้งนะทุกคน เกมเด้งแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็รอก่อนนะทุกคน โอเคนะทุกคนไม่ต้องไปกดอะไรตรงนี้นะทุกคน ให้เราเข้าเกมไปเลยนะทุกคน เข้าเกม เข้าเกม พอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนก็ลองดูอวตารของตัวเองเลยนะทุกคน ดูตาเลยนะทุกคน ถ้ามาแล้วก็รอให้เอ่อเกมมันโหลดก่อนนะทุกคน บางครั้งแมปมันใหญ่นะเกมมันโหลดไม่เสร็จ เห็นไหมทุกคน เราเอาอ่าโล่ออกก่อนนะทุกคนแล้วก็ เอาโล่หายไปก่อนนะ เห็นไหมทุกคนเห็นมือไหม ใหญ่แล้วมือเราเป็นแบบนี้แล้วทุกคนแล้วก็กดอ่า วิธีนะทุกคน วิธีมองตัวเองนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะทุกคนให้กด เอฟ ห้า นะ นี่ เย่ได้แล้วนะทุกคนแบบนี้นะ เราสามารถทำยังไงก็ได้เลยนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย